ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่9ไร่2งานเศษนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลวังพัฒนาอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสวยนะครับที่ดินแปลงนี้ของเราติดถนน2ด้านเลยน้ำไฟพร้อมนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับที่เราเห็นนะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับด้านแถบโน้นนะครับที่รถจอดนะครับอันนั้นก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ เนี่ยครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปประมาณ2กิโลกับอีก400เมตรนะนี่ครับออกไปนี่เลยนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลข4004นะครับก็คือถนนที่ตัดออกมาจากทางเส้น340นะครับตัดออกไปทางเสนานะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่หมายเลข340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ7กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่56กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่57กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายาก็อยู่ที่77กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ FC ผมนะครับ นี่ครับของเรานะครับช่วงระหว่างที่เดินทางเข้ามานะครับจากถนนเส้น4004นะครับเนี่ยด้านหน้านะครับเนี่ยเราจะมีเพื่อนบ้านนะครับจะอยู่สองข้างฝั่งถนนนะครับจะนี่เห็นไหมนี่ครับ เพื่อนบ้านเรานะครับไม่เปลี่ยวนะนี่ครับแล้วก็ฝั่งเนี้ยนะครับเนี่ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราเลยนะครับ เนี่ยบ้านที่เขามีรถไถกำลังซ่อมรถไถอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยครับเพื่อนบ้านเรานะครับติดกันเลยนะครับ เนี่ยครับถือว่าของเรา ไม่เปลี่ยวนะครับนี่อีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับนี่ก็เพื่อนบ้านของเรานะครับเนี่ยมองไปตรงๆนี่เห็นไหมครับ เนี่ยของเราอยู่นี่เลยนะครับ เนี่ยจากนั้นเรามาตามนี่นะครับปึ๊บมานี่นะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้คือที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ ประมาณนี้นะนี่ครับเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนี่เลยครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนี่นะครับนะจะอยู่ที่ประมาณ123เมตรนะครับเนี่ยจากนี้มานี่นะครับเราจะได้ความกว้างประมาณ123เมตรเลยนะครับถือว่าสวยนะครับเนี่ยของเราน้ำไฟพร้อมนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับและจากนั้นนะครับนะเนี่ยแล้วก็ เนี่ยมาตามนี้เลยนะครับ ส่วนด้านโน้นคือ ทางเข้ามานะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับเพื่อนบ้านของเรานะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะนี่ครับ เนี่ยเรา ก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับเนี่ยเขาซื้อไว้แล้วนะครับนะเนี่ยซื้อแล้วก็ถมโคกไว้นะครับเนี่ยอีกไม่นานก็คงมาอยู่แล้วนะครับส่วนที่ดินของเราจะอยู่นี่นะครับ เนี่ยครับมาตามนี่เลยครับถือว่าสวยนะครับของเราถนนถือว่ากว้างมากนะครับนี่คือไหล่ถนน เนี่ยเรามานี่เลยนะครับรถสามารถที่จะวิ่งสวนกันได้อย่างสะดวกสบายนะครับพอหลุดจากแปลงที่ดินของเรานะครับเพื่อนบ้านของเราจะอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยของเรามาตามนี้เลยนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่9ไร่2งานเศษนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 350,000 นะครับ แต่ท่านใดที่จะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนเหมาะเลยนะครับเพราะว่านี่ ตรงนี้นะครับนะเนี่ยเราจะมองเห็นเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยซูมให้ดู นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็คนกรุงเทพมาซื้อไว้นะครับนะเนี่ยครับแล้วก็ปลูกเป็นบ้านสวน เนี่ยแล้วนี่ด้วยนะครับนี่เลยเนี่ยครับ เนี่ยจากนั้นเรามาตามนี่นะครับเนี่ยเราจะปลูกบ้านนะครับเราสามารถที่จะปลูกตรงถนนนี้ก็ได้นะครับเนี่ยถนนเส้นนี้นะเนี่ยครับหรือว่าท่านใดที่ติดถนนนี้เสียงดังนะครับเราก็เข้าไปปลูกข้างในเนี่ยเหมือนกับคนที่เขาปลูกอยู่ข้างในนะครับ เยอะเลยนะครับพอถัดไปนี่นะครับเราจะมีเพื่อนบ้านเยอะเลย นู่นนะครับนั่นคือถนนอีกด้านหนึ่งที่รถกระบะวิ่งเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับที่เห็นรถกระบะวิ่งอยู่นั่นเนี่ยครับตอนนั้นก็จะเป็นชุมชนนะครับเนี่ยที่เห็นเงาแวบๆไปไหนละเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับเราจะปลูกบ้านนะครับด้านที่ติดถนนก็ได้นะครับหรือว่าเราจะปลูกด้านแถบโน้นก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะเราจะติดถนน2ด้านนะครับถือว่าสวยนะครับ เนื้อที่ไม่มากด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับจะเกษียณอายุนะครับอยากจะมีที่ดินสักแปลงนะครับเอาไว้ปลูกบ้านทำสวนทำเกษตรเหมาะเลยนะครับ เราซื้อนะครับเราถมก็ได้นะครับตรงช่วงคอสะพานนั้นนะครับถมตรงนี้ได้และกระส่วนตรงคันนะครับมันจะมีคลองอยู่หน่อยนะครับเราปรับพื้นที่ให้ดีนะครับตามคันคลอง เรายังสามารถที่จะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเข้าไปได้นะครับ เนี่ยครับถือว่าเป็นเหลี่ยมสวยด้วยนะครับ เนี่ยของเรามาตามนี่นะครับนะเนี่ยตามถนนนี้ถนนนี่ก็อยู่ในสภาพที่ดีด้วยนะครับ ของเราถึง ไฟ ถึงคลองด้วยนะครับเวลาเราจะดึงน้ำมาทำนาทำเกษตรนะครับเราสามารถที่จะดึงน้ำเข้ามาอย่างง่ายดายนะครับโดยที่ไม่ต้องไปผ่านที่คนอื่นนะครับเพราะว่าตรงคอสะพานที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนั้นก็จะของเราติดคลองนะครับแต่เป็นคลองไม่ค่อยใหญ่นะครับเป็นคลองส่งน้ำนี่แหละนะครับแต่ก็คือจะมีน้ำผ่านมาให้เราทำนาทำเกษตรทำอะไรได้ตลอดนะครับเวลาเราปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับน้ำทิ้งน้ำอะไรเรามีที่ระบายนะครับถือว่าดีเลยนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับเป็นที่ดินของเรานะครับด้านนี้อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินละนะครับจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เนี่ยแต่สภาพโดยรวมเราถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะมีที่ดินสักแปลงนะครับ ปลูกบ้านอยู่ก็ได้นะครับทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับหรือว่าทำเป็นโคกหนองนาแจ๋วเลยนะครับ เนี่ยของเรามาตามนี่นะครับ เนี่ยครับตรงๆไปก็เพื่อนบ้านเราจะอยู่ด้านในนะ นี่ครับของเราถึงประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณชายขอบนี่เลยนะครับของเรานะครับจะต้องทำการวางมัดจำไว้นะครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าของเขาแบ่งแยก รางวัดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะนี่ครับของเราถึงตรงประมาณนี้ตรงโค้งนี้ครับเพราะว่าหลักหมุดของเราคือจะจมอยู่กับใต้ถนนนี่แหละครับ เนี่ยผมย้อนกลับไปนี่นะครับนะนี่ครับ เนี่ยเราตรงไปนี่นะครับเราจะอยู่ที่ประมาณ123นะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับถนนนี้ก็กว้างเลยนะครับ เนี่ยครับตรงไปนี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ126เมตรนะนี่ครับ126นะครับ เนี่ยจากนั้นเรามาตามนี่เลยนะครับ ของเรานะครับด้านหน้าถนนนะครับนะนี่ครับทางเนี้ย ของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับด้านนี้คือทิศตะวันออกนะนี่ครับ แล้วก็ส่วนด้านถนน ตรงนี้นะครับนะถ้าหันออกไปทางนี้เนี่ยครับ ทางนี้จะหันขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับ ด้านถนนดำไปทางทิศตะวันออกด้านถนนลูกรังเนี่ยไปทางทิศเหนือนะครับถือว่าดีทั้งสองทิศเลยนะครับ แต่ที่เดินตามหลังผมนี่คือทิชชู
ครับทิชชูครับ อันนี้ทิชชูนะครับ
ทิชชูทีมงานผมนะครับลุงชูนะครับ นี่ครับของเรามาตามนี่นะครับเห็นไหมเราจะปลูกบ้านด้านไหนเราก็ได้หมดนะครับจะเป็นทิศตะวันออกด้านถนนหรือว่าจะเป็นทิศเหนือทางด้านนี้ถนนลูกรังเนี่ยได้หมดเลยนะครับ นะถนนก็กว้างเลยนะครับนะนี่ครับ ท่านใดที่ไม่อยากให้ติดถนนมากนะครับเรามาปลูกมุมนี้ก็ได้นะนี่ครับเนี่ยพอเราเข้ามานะครับเห็นไหมนี่เรามีเพื่อนบ้านนี่ หนึ่งหลังนะครับ เนี่ยสองหลังนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยผมให้ดูเพื่อนบ้านนะเนี่ยครับ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับแต่บ้านสองหลังเนี่ยครับเขาเน้นสีดำนะครับเขาเรียกว่าสี คลาสสิกนะครับเนี่ยออกจะออกดำๆหน่อยนะครับเป็นแนวความชอบนะครับเนี่ย ดูดำเข่งขรึมอะไรประมาณนั้น <laughs> ทีมงานผมหัวเราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความ <laughs> สีบ้านดำเข่งขรึมไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไม่เกี่ยวเนาะ <laughs> แต่ทีมงานบอกว่าคุณเสกพูดไปเรื่อย <laughs> งานไม่ทำหาแต่เรื่องนะนี่ครับมาตามนี่นะครับถือว่าใช้ได้นะเป็นเหลี่ยมสวยเลยนะครับ เนื้อที่9ไร่2งานเศษนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 350,000 นะครับเนี่ยของเราก็มาตามนี่เลยนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นผืนเดียวกันนะเนี่ยครับเนี่ยคือเขาทำนานะครับก็จะแบ่งเป็น สองส่วนนะครับเวลาดูแลเวลาเก็บเกี่ยวก็จะได้ดูแลง่ายนะครับ เนี่ยครับจากด้านแถบโน้นนะครับฟืบมานี่เลยนะครับ เราจะได้ความกว้างนะครับของด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่126เมตรนี่ครับน้ำประปานะครับน้ำประปาเรามีแล้วนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับนี่คือท่อประปาของเรานะนี่ครับ เนี่ยไฟฟ้าเราก็อยู่ด้านหน้านะครับเรา ตั้งเสาขึ้นมาปุ๊บใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ของเรานะครับกำลัง ทำนาอยู่นะครับกำลังทำนาเพิ่งจะหว่านข้าวไปเนี่ยครับ เนี่ยครับมาตามนี่นะครับ เนี่ยถนนกว้างนะเนี่ยครับเนี่ยถ้ารถจอดดีๆนะครับรถสามารถที่จะวิ่งสวนกันได้สบายๆเลยนะครับ เนี่ยครับมาตามนี่นะครับครับในส่วนที่ดินของเรานะครับเราจะได้ต้นจามจุรีใหญ่นะครับ นี่นะ
ออกแต่ของนู่นน่ะ
นี่ครับส่วนนี้นะนี่ครับจะอยู่ในที่ดินของเรานะครับต้นจามจุรีใหญ่สวยด้วยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยต้นนี้เราเก็บไว้นะครับหรือว่าท่านใดที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับมุมนี้ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่โอ้โหต้นใหญ่สวยด้วยนะครับ เนี่ยกว่าจะ ใช้เวลาโตได้ขนาดนี้ครับน่าจะหลายปีนะครับ เนี่ยครับมุมนี้นะครับนะเนี่ยมุมนี้เราถมโคกนะครับปลูกบ้านมุมนี้ก็ได้นะครับเนี่ยต้นไม้ใหญ่เราเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้นั่งพักผ่อนของเราในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเนี่ยนั่งได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็จากนี้เราตรงๆมานี่นะเนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็นบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่กับเรานะครับเนี่ยติดกับเรานะครับ นี่แล้วก็จากนี้นะครับนะผมย้อนกลับไปนี่นะครับ จากด้านถนนนะครับมาตามนี่เลยฟื้บมาตามนี่นะครับ เนี่ยพอเราเข้าไปข้างในนะเนี่ยครับถัดจากเราเข้าไปนะครับเราจะมีเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ข้างในนะเนี่ยครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยนู่นๆที่รถกระบะวิ่งอ่ะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับด้านแถบโน้นจะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับคันคอนะครับจะมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยด้านแถบนี้ที่รถกระบะวิ่งไปนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้ นี่ครับประมาณเสานี่นะนี่ครับประมาณเสานี้นะนี่ครับแล้วก็จากที่นี่ครับผมย้อนกลับขึ้นไปหาถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ126เมตรนะนี่ครับเนี่ยต้นไม้ต้นจามจุรีนะครับพอมามองมุมนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับ เนี่ยเราจะได้ต้นไม้ใหญ่อยู่ในที่ของเราด้วยนะนี่ครับ เนี่ยสวยเลยแปลงนี้นะครับเนี่ยนี่ ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ จากนี้นะครับเราตรงไปถึง อีกหมุดอีกฝั่งนึงนะครับที่อยู่ตรงช่วง ท้ายที่หนึ่งของเรานะครับตรงนั้นจะเป็นคลองนะครับ จะลึกอยู่ที่ประมาณ123นะเนี่ยครับตรงไปนี่เลยนะครับ เนี่ยครับมุมนี้ถือว่าสวยนะครับหรือว่าท่านใดที่จะถมมุมนี้นะและปลูกบ้านนะครับเอาต้นจามจุรีไว้อยู่ด้านหน้านะครับ หรือว่าจะ ทำเป็นที่นั่งพักผ่อนนี่ได้เลยนะครับ เนื้อที่กำลังพอดีด้วยนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ ถือว่าไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังพอดีนะครับหรือว่าเราซื้อเรายังสามารถที่จะแบ่งให้กับลูกๆได้ไหมครับด้านหน้านะครับเห็นไหมเนี่ยด้านหน้าก็ติดถนนแบ่งออกมานี่ถึงคันนี้ก็ได้ส่วนตัวนี้เราเก็บไว้นะครับมันแบ่งได้หมดเลยนะครับจะแบ่งตัดตรงมาถึงนี่ก็ได้หรือว่าจะแบ่งแค่ด้านหน้าก็ได้นะครับส่วนนี้เราเก็บไว้เพราะว่าเราถึงถนนทั้งหมดนะครับจากนี้ เราตรงไปถึงช่วงด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้จะเป็นพื้นที่ของเรานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาตัดจากนี้นะครับไปเจอกันช่วงท้ายนะนี่ครับ นี่นะครับเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่กับเรานะครับนะเนี่ยติดกับเราเลยนะครับอันนี้เป็นปลูกเป็นบ้านสไตล์แบบ เรียกว่าทันสมัยนะครับ เนี่ยจากนั้นเราก็ตรงมานี่เลยนะครับ เนี่ยมุมนี้นะเห็นไหมปลูกบ้านมุมด้านบนนะครับเอาไว้นั่งมองวิวมองธรรมชาติได้นะครับเนี่ยสไตล์เนี้ยนะครับ เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับไม่น้อยนะครับกำลังพอดีพอดีปลูกบ้านอยู่อาศัยทำเป็นโคกหนองนาได้เลยนะครับ นี่ครับพอมาอยู่วิวนี้นะนี่ครับในช่วงท้ายๆแล้วเนี่ยต้นไม้เยอะแยะนะครับดูร่มรื่นมากเลยนะครับ เนี่ยของเรามาตามคันนี้นะครับ เนี่ยของเราอยู่ประมาณนี่นะครับเสาเรานะครับนะ นี่เสาเราจะอยู่นี่ นี่นะครับที่เราเห็นเสานะเนี่ยที่จมอยู่ในน้ำนะครับนะเนี่ยจากตรงนี้นะครับ ส่วนนี้คือคลองนะครับที่อยู่ ด้านข้างของเรานะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะดึงน้ำดึงอะไรมาทำนาทำเกษตรได้เลยนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่กับเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับนะเนี่ยครับ เราตรงไปหาถนนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ126นะครับนะเนี่ยครับส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นคันคอนะครับ เนี่ยมุมนี้นะครับเราปรับให้ดีๆเลยนะครับปรับให้ดีๆเอาไมคโครเข้ามาแต่งคันแต่งอะไรหน่อยนะเนี่ยครับแต่งคันให้ดีๆเลยนะครับเนี่ยมุมเนี้ย สามารถที่จะเอาไว้มุมนั่งพักผ่อนได้เลยนะครับต้นไม้ใหญ่บางต้นอาจจะเก็บไว้นะครับ บางต้นเราอาจจะไม่เก็บอย่างเงี้ยนะครับต้น กระทุ่มอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้นะครับเพราะต้นไม้ใหญ่โตนะครับหายากนะครับเนี่ยอยู่คันของเรานะครับ บางต้นเราอาจจะ เอาออกนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับที่ดินแปลงเนื้อที่9ไร่2งานเศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลวังพัฒนาอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราติดถนน2ด้านเลยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 350,000 นะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์วันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ